สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้กะสิพามาเบิ่งเครื่องตัดหญ้าครับ อันนี้กะถ่ายทางปลายมันเนาะ ปลายเครื่องตัดหญ้า แล้วก็ใบพัด ใบพัดอันนี้เป็นใบพัดตู้แช่เย็นนะครับ เป็นพัดลมของตู้แช่เย็น เป็นใบพัดอลูมิเนียมเบิ่งใกล้ๆครับ ความหนาก็ประมาณมิลหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ แข็งแรงครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่า ใบมันบ่กว้างครับ หาซื้อใบกว้างกว่านี้บ่ได้ละ เอาไปเป่าใบยางครับ ใช้ได้คือกัน มันก็สิรูน้อยเนาะ ซื้อมา สูงสุดก็ใหญ่สิบนิ้วเนาะ ใบอันพวกตู้แช่เย็น นี่ครับ รูมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละ เราก็เอาอิหยังถูถูตะไบถูถูนะครับ ทางในนะ ถูหน่อยเดียวครับ เราก็หมุนเข้าไปเลย แทน แทนน็อตล็อกเราเลยเนาะ ไอ้น็อตล็อกเครื่องตัดหญ้าเรานะ ก็หมุนเข้าไปเลยครับ มันก็สิแน่น อาจสิบ่แน่นปานใดครับช่วงแรกเวลา อันนี้มันหมุนไปจั่งซี้นะ มันเหวี่ยงมันก็สิแน่นไปเรื่อยๆครับ แน่นเข้าเรื่อยๆ เพราะว่าเกลียวมันเป็นเกลียวกลับทางเนาะ เครื่องตัดหญ้าเรา เห็นบ่ครับ ตัวนี้ผมบ่ได้เอาออกเลย ตัวประกบใบนะ ปกติใบก็สิอยู่ทางกลางนี้เนาะ ครับ เอาใบออกแล้วก็ใส่พวกอันตัวประคอบนี้เข้าไปคือเก่า แล้วก็เอาใบพัดนี่หมุนแทนน็อตเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ หรืออันพ่อแม่พี่น้องบ่อยากซื้อใบอันนี้ เอาใบพัดลมเก่าก็ได้ครับ ใบพัดลมเก่าสิใหญ่กว่านี้ สิเวลาเป่าแล้วมันสิ มันสิรัศมีมันสิกว้างเนาะ อันใบอันนี้สมมุติไอ้เป่าได้วงส่ำนี้ แล้วมันก็สิเป่าได้วงใหญ่ขึ้นเนาะ มันก็สิกว้างกว่าเนาะ แต่ว่าข้อเสียคือมันใบมันอ่อนครับ ใบมันอ่อนปุ๊บ เราสิบ่สามารถเร่งเครื่องแรงปานใดได้นะครับ เพราะว่าคันเร่งแรงแล้วมันใบมันสิอ่อนครับ มันสิต้านลมดังบรูดนะครับ แล้วมันก็สิลมบ่แรงครับ ต้องเป่าความเร็วในระดับที่พอดีสำหรับใบนะครับ คันใบแข็งแข็งสิเร่งไปโลดครับ ลมแรงแรงแรงครับ แต่ว่าข้อเสียคือมัน มันน้อยครับ ใบพัดลมก็ใช้ได้คือกัน เราก็แต่ว่าต้องบ่ได้ใช้ตัวนี้เนาะ ใบพัดลมมันสิเป็นโกบมันยาวหรือสิตัดโกบออกก็ได้ครับ อันรูใบพัดลมมันสิน้อยกว่าคือกันครับ เราก็หาหยังถูถูทางรูนะครับ หรือบ่ก็เอาเหล็กน้อยน้อยลวดลนไฟแล้วก็จี้เข้าไปแล้วก็เอาไป หมุนรอบรอบรูอันใบพัดลมที่เป็นพลาสติกของเรานะครับ ก็เอามาหมุนใส่ก็ได้คือกัน อันผมก็ลองใส่แล้วเนาะใบพัดลม แต่ว่าใบของพัดลมของผมนะมันใบมันอ่อนแรง พัดลมราคาถูกผมเลยเอาอันนี้ใส่ก็ได้คือกันเนาะ เป่าใบยาง เป่านำทางเดินหรือสิเป่านำข้างสวนเราเนาะ เป็นแนวกันไฟก็ได้นะครับ เพราะว่าใบยางก็หล่นเนาะช่วงนี้ ที่แถวบ้านผมนี่ นี่โนนนั่นเนาะ ก็เป็นเริ่มเป็นใบอ่อนเขียวขึ้นมาแล้วครับ ส่ำนี้แหละครับก็มาแนะนำเครื่องตัดหญ้า อันผมก็ใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟเนาะ นี่บ่คือของเขาเจ้า ของเขาเจ้าสิหม้องนี้ก็สิเป็นเครื่องยนต์เนาะ ดึงปื๊ดสตาร์ท อันนี้ผมใช้เป็น มันเป็นมอเตอร์ใช้ไฟฟ้าเนาะ ใช้อันแบตครับ เราก็พายแบตแล้วก็เราก็เอาเสียบปลั๊กจากแบตมาเสียบใส่นี่เนาะครับ เราก็กดอันนี้แล้วก็กดอันนี้ค้างไว้ครับ มันก็สิปื้นอยู่ตลอดเนาะ อยากเซาเราก็จั่งซี้เนาะ แต่ถ้าเป็นคันเร่งเครื่องตัดหญ้าปกติก็สิอยู่นี่เนาะ เราก็หาหยังมารองตัวบีบหรือหาหยังขัดจั่งใดก็ได้เนาะ ให้มันเร่งค้างอยู่จั่งซั้นเนาะ หรือบ่ก็เอาบีบมือบีบไว้ก็ได้เนาะ ประมาณนี้ครับผม เทคนิคการช่วงใบหล่นสวนยางเราเนาะ เราก็มาประยุกต์ใช้ครับ